ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึง 4 วันเท่านั้นนะครับ กับการเปิด Open Beta ของเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade นะ ซึ่งใครหลายๆคนในตอนนี้เนี่ยก็จับจองตัวละครกันไว้แล้วนะครับ พร้อมที่จะรีหากันเต็มสูบและไม่ว่าจะเป็นโกโจยูจิหรือว่าเมงุมินะครับผมคงจะเตรียมพร้อมกันแล้วนะครับ และในวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาแนะนำมือใหม่นะครับว่าหลังจากที่ตอนเกมเปิดปุ๊บเนี่ยเราควรที่จะเริ่มต้นทำอะไรกันดีนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการรีหาตัวละครตัวนั้นตัวนี้ หรือแม้กระทั่งของรางวัลในเกมเนี่ยมันมีอะไรที่แจกมาบ้างนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยมีบอกให้ด้วยนะ ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำไลน์ซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือราคาถูก หรือเติมกับเกมจูจูสึไคเซ็นเนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ อันดับแรกเลยนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยสร้าง ID เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาหน้านี้กันหมดเลยนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเล่นในส่วนของตัวเนื้อเรื่องไปต่อไหมนะ เพราะว่าพอเวลาเราเล่นเนื้อเรื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะมีเพชรเนี่ยแจกตามรายทางด้วย ก็เรียกว่าตัวแรงดันวิญญาณแล้วกันนะครับผมที่เอาไว้สุ่มกาชาเนี่ยแจกมาเรื่อยๆ ก็อย่างต่ำก็มีสัก 300 อะไรประมาณนี้นะครับ หรือถ้าใครไม่เล่นเนี่ยมาถึงช่วงแรกเนี่ยก็จะมีให้สุ่มได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะรี ID หรือว่ารีหาตัวละครที่มันเทพๆนะครับผมแน่นอนแหละว่าต้องมีอยู่แล้วนะครับของรางวัลที่แจกเนี่ยเราก็สามารถกดรับตรงนี้ได้เลยนะครับผมว่ามันจะมีอะไรบ้าง อันดับแรกๆเลยเนี่ยนี่มันเป็นเซิร์ฟนอกไงซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะแจกเยอะแบบนี้หรือเปล่านะครับสำหรับตอนเกมเปิดจริงๆอะนะก็จะมีทางฝั่งของตัวเพชรผมเรียกว่าเพชรแล้วกันนะครับประมาณสัก 600 หรือว่า 900 นะครับผมแล้วก็จะมีเจ้าตั๋วตัวนี้ไอตั๋วตัวนี้เนี่ยคือตั๋วเลือกระดับ SSR เนี่ย1ตัวด้วยกันนะครับสามารถกดเลือกได้แบบไม่จำกัดเลยนะว่าเราจะเลือกตัวละครตัวนั้นตัวนี้หรือว่าตัวไหนนะครับผมแล้วก็ตัวเพชรให้อีก 7,500 ด้วย เราสามารถกดรับไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้มาครบเลยนะครับผมรวมทั้งการ์ดระดับ SSR ด้วย 1 ใบนะครับอันนี้เป็นของเซิร์ฟนอกนะแต่อาจจะอ้างอิงได้สักหน่อยหนึ่งแล้วกัน แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะมีทางฝั่งของกาชาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8,700 นะครับผมซึ่งกาชาในการสุ่มเนี่ยมันจะสุ่มได้ทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่า 3,000 ต่อ 10 ใบนะครับผมถ้าเราอยากจะได้สัก 30 โลเนี่ยเราก็ต้องยัดไปถึง 9,000 ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยมันขาดอีก 300 เราก็สามารถไปหาได้จากตรงนี้เลยนะครับผมนี่การที่มันมีตัวติ๊กถูกขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถกดดูได้ว่ามันขาดเท่าไหร่บ้าง กดรับไปให้หมดเลยนะครับผมพอกดรับไปปุ๊บเนี่ยก็จะได้เพิ่มมาอีกสักประมาณ 220 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะได้มาถึง 220 ก็เป็นขาดอีกประมาณ100 กว่าๆ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะไปนั่งทำ quest หรือว่าทำเนื้อเรื่องต่อก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะสุ่มกาชาอีก 30 ใบนะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เอาแล้วเอาแค่นี้แหละเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาด้วยเนี่ยก็ไปสุ่มกันต่อได้เลยนะครับวิธีการสุ่มเนี่ยก็จะมีตู้มาให้เราเนี่ยสุ่มเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าเซิร์ฟที่เปิดจริงๆของเราเนี่ยผมไม่คิดว่าน่าจะมีเยอะขนาดนี้นะครับอาจจะมีสักประมาณ 3 ตู้ก็จะเป็นตู้ระดับ SR เนี่ย1ตู้นะครับผมตู้นี้นะของตัวเมงูมิแล้วก็ทางฝั่งของ Limited เลยก็คือตู้ที่โกโจเปิดผ้าปิดตาแล้วก็เมงูมิร่างนี้นะครับผมซึ่งตัวละครเนี่ยมันมีหลายตัวมากเลยนะแต่ผมกดให้ดูนะครับว่ามันมีตัวอะไรบ้างตัวละครเนี่ยก็จะมีร่างตัวพระเอกยูจิเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3ร่างนะครับเมงูมิเนี่ย2ร่างแล้วก็ตัวไอบาระเนี่ย2ร่างนะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยก็ถัดไปเรื่อยๆนะครับอย่างพี่หมีเราเนี่ยก็มี2ร่างด้วยเช่นกันนะและโกโจเนี่ยก็จะมีถึง2ร่างเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าใครได้ร่างไหนมาเนี่ยคุ้มอยู่แล้วนะครับผมโดยเฉพาะร่างนี้นะร่างที่ผมต้องการมากที่สุดนะครับแต่เรื่องของตั๋วฟรีเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมว่ามันจะได้ร่างที่ต้องการหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมานั่งลุ้นเอานะครับผมส่วนเรื่อง rate เนี่ย 100% ยังไงก็ได้อยู่แล้วเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวนะลองนับดูได้เลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9มีแค่9ตัวเองครับซึ่งที่ผมเห็นในตอนนั้นเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า20ตัวเลยนะสำหรับตัวระดับ SSR นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะสุ่มตรงนี้ต่อเนี่ยก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยพอเรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับผมมันก็จะมีตัวแอนิเมชันเนี่ยมาให้เราสุ่มนะซึ่งตรงนี้กดข้ามไปได้เลยครับเพราะยังไงเราก็มั่นใจอยู่แล้วว่ามันได้ระดับ SSR แน่นอนนะครับผมพอกดข้ามเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีทางฝั่งของตัวข้อความขึ้นบอกนะว่าเป็นตัวอะไรสมมุติว่าเราได้โกโจตัวที่ต้องการอย่างเงี้ย1ตัวนะครับผมเราสามารถกดยืนยันได้เลยก็คือกดตรงนี้เลือกได้เลยนะครับว่าไม่รีต่อแล้วเพราะว่าโกโจเนี่ยคือ the best ของเกมแล้วนะครับผมเป็นตัวละครที่โหดมากแถมมี skill หมู่ด้วยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรีไม่เอาโกโจอยากได้ตัวอื่นฉันเป็น main ตัวอื่นก็กดรีตรงนี้ด้านซ้ายไปเลยครับเรื่องของตัวระบบเกมเนี่ยน่าจะไม่แตกต่างกันนะของเซิร์ฟนี้กับเซิร์ฟนอกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถอ้างอิงได้อย่างเช่นพี่หมีตัวนี้นะครับผมถ้าใครอยากจะได้พี่หมีร่างดุดันก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยเนี่ยมันก็จะมีวนมาให้เราสุ่มเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะพอใจนะมันกดได้แบบไม่จำกัดเลยใน1ใบเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าในเซิร์ฟที่เราเล่นเนี่ยจะออกมาหรือเปล่านะครับถ้าออกมาเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นต่อได้เลยนะหลังจากที่เราได้ตัวละครที่ต้องการแล้วใช่ไหมครับก็กดตกลงไปได้เลยพอกดตกลงเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวละครนี้เนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ใน ID ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะเหลือแค่ไม่กี่ตู้แล้วซึ่งไอ้ตู้ตัวนี้เนี่ยเราต้องใช้ในส่วนของเพชรที่ไม่ใช่เพชรล็อกนะครับผมก็คือตัวฝั่งซ้ายเนี่ยในการเปิดนะซึ่งแน่นอนมันต้องใช้การเติมเงินนะครับถ้าเราเป็นสายฟรีไม่ได้มีงบเติมอะไรขนาดนั้นเนี่ยก็ข้ามตู้นี้ไปได้เลยแล้วไปเปิดตู้นี้แทนนะครับหรือถ้าใครอวยทางฝั่งของเมงูมิก็สามารถเปิดตู้นี้ก็ได้เพราะตู้นี้เนี่ยมันก็มี rate การันตีของเมงูมิด้วยเช่นกันนะครับหรือถ้าเยอะไปกว่านั้นก็จะเป็นทางฝั่งของผู้หญิงอย่างไอบาระก็ได้ ก็สามารถที่จะเปิดตรงนี้ได้เช่นกันนะครับก็แล้วแต่ว่าจะชอบตัวไหนแต่ถ้าเกิดเรายังคงคอนเซปต์เดิมในการหาโกโจนะครับผมไอ้เจ้าโกโจร่างที่แบบเปิดผ้าปิดตาร่างนี้นะก็สามารถที่จะมาสุ่มตู้นี้ได้นะครับตู้นี้ก็มี rate การันตีด้วยเช่นกันแต่เราสามารถที่จะกดเลือกได้นะครับว่าเราต้องการตัวละครตัวไหนมากที่สุดนะครับผมอย่างผมเนี่ยต้องการโกโจร่างเปิดตาก็กดเปิดเข้าไปนะครับแล้วก็จะเอาทางฝั่งของตัวยูจิสัก2ตัวแล้วกันหรือเมงุมิด้วยสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับแบบนี้แล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับมันก็จะ fix ให้ว่าถ้า rate การันตีปุ๊บก็จะออก1ใน3ตัวนี้แน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงสามารถกดไปได้แบบรัวๆเลยนะแล้วทีนี้เนี่ยสำหรับมือใหม่เนี่ยเราจะรี ID ในช่วงไหนนะครับก็นี่เลยช่วงนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดเราเปิดไปเนี่ย30 roll หาตีให้ประมาณ 9,000 แล้วกันเราเปิดไป30 roll เนี่ยแล้วมันไม่ออกตัวละครที่เป็นระดับ SSR เลยเนี่ยเรารีได้เลยนะครับผมอารมณ์เหมือนแบบว่าได้คืบจะเอาศอกอะไรประมาณนี้อย่างน้อยเนี่ย SSR ตัวเดียวที่เขาแจกมาฟรีเนี่ยมันไม่พอนะครับเราต้องเอาจากในตู้นี้ด้วยถ้าเกิดว่าใครกด30ไปปุ๊บเนี่ยแล้วไม่ได้ SSR เลยเนี่ยสามารถรีทิ้งได้เลยนะครับผมซึ่งการกดก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับว่ามันจะออกหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าผมกดไปสักรอบหนึ่งอย่างเงี้ย10รอบแรกแล้วกันอะแล้วเราก็ดูแอนิเมชันเอาแล้วกันนะครับว่าจะมีแสงสีรุ้งโผล่มาไหมแต่ในส่วนของกรณีตรงนี้เนี่ยมันสามารถเจอกับการ์ดได้ด้วยนะครับผมที่เป็นแสงสีรุ้งนะไม่ใช่แค่ตัวละครอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังไว้สักนิดนึงแล้วกันถ้าไปออกการ์ด SR เยอะเนี่ยถือว่าซวยได้เลยนะครับผมเพราะว่า rate เนี่ยมันก็จะทับไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะอันนี้ก็ออกสีทองซะเยอะนะครับผม SSR เนี่ยก็ไม่โผล่เลยเหมือนกันก็กดต่อไปอีกหนึ่งรอบนะครับพอกดรอบที่2นะครับผมเรากดข้ามไปได้เลยเห็นไหม ผมได้ตัวทางฝั่งของโกโจมาแล้วครับแต่ทางฝั่งโกโจเนี่ยเป็นการ์ดนะครับผมถ้าผมได้ตัวละครมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่า combo คู่กับการ์ดเนี่ยสุดแน่นอนนะครับแต่ก็ไม่ได้เช่นกันมันก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะได้ทางฝั่งของตัวละครเนี่ยก็ต้องไปหามาอีกทีหนึ่งนะครับในการสุ่มนะแล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมมีกิจกรรมหนึ่งด้วยนะครับผมกิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมทำ quest 7 วันนะครับก็แค่เราเนี่ยมาทำ quest ในช่วงวันแรกก็แจกทางฝั่งของเพชรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,030 เพชรแล้วนะครับผมนี่เยอะมากๆเลยนะแล้วก็ถ้าไปถึงวันที่ 7 ปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถกดเลือกตัวละครระดับ SSR ได้อีก1ตัวเพิ่มไปด้วยนะครับผมและสำหรับใครนะครับที่ไม่ถูกใจในส่วนของตัวละครที่เราเล่นอยู่นะอยากจะรีทิ้งแบบทันทีเลยนะครับผมก็สามารถที่จะกดเข้ามารีทางฝั่งตรงนี้ได้นะครับพอกดเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยด้านขวาเนี่ย ตอนเซิร์ฟไทยเปิดน่าจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยมากดในส่วนของตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่าลบข้อมูลผู้เล่นตรงเนี้ยถ้าเป็นภาษาไทยนะเราก็สามารถกดลบแล้วก็เข้าไปเล่นใหม่แบบเดิมได้เลยนะครับตัวข้อมูลการอัปเดตหรือแม้กระทั่งการโหลดไฟล์เกมเนี่ยก็จะเป็นแบบเดิมตลอดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราลบข้อมูลปุ๊บเนี่ยจะต้องโหลดไฟล์เกมใหม่ไหมนะครับมันเสียเวลานานหรือเปล่าใช้เวลาในการรีเนี่ยแค่ไม่ถึง1นาทีเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ตัวละครโหดๆไปใช้นะตรงนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ